สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะพาไปดูว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ฟ้าดูแลตัวเองยังไงบ้าง ตอนนี้ฟ้านะคะก็อายุ สามสิบ กว่าแล้วเนาะ มันจะไม่เหมือนช่วงเด็กๆที่แบบทุกอย่างมันดีไปหมดเลยอะไม่ต้องทำอะไรเราก็โอเค ผิวดีหุ่นดีทุกอย่างดีกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ แต่พอ สามสิบ กว่าเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป เราก็ต้องเริ่มมีการดูแลตัวเองนะคะ ได้แก่การออกกำลังกาย การควบคุมอาหาร แล้วก็หลาย ๆ อย่างเลย ซึ่งทุกอย่างเนี่ย เราก็สามารถหาตัวช่วยได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะคะ ฟ้าแนะนำให้เล่นพิลาเทสนะคะ ซึ่งฟ้าตัวฟ้าเองจะเล่น สอง ครั้งต่อ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ที่ที่ฟ้าเลือกเล่นนะคะคือ The Pilates Clinical Reformer ตั้งอยู่ที่ Noble จี โอ นะคะ ใกล้ๆกับห้าแยกวัชรพล และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีปัญหาเฉพาะส่วนแบบฟ้าเช่นของฟ้าเนี่ยมีปัญหาของหัวเข่าหลังล่างนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแจ้งให้พี่เทรนเนอร์ทราบนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลถึงความปลอดภัยในการเล่นของเรานั่นเอง โดยที่นะคะก็จะมีทั้ง Group Course แล้วก็ Private Course นะคะ ซึ่งฟ้าเลือกเป็น Private เพราะว่าตอนนี้ฟ้ารู้สึกว่าฟ้าต้องการ Special Care นิดนึง เพราะฟ้าเป็นแค่ Beginner เนาะ ฟ้าถ้าฟ้าไปเล่นกับ Group เนี่ยฟ้าอาจจะตามเขาไม่ทัน แล้วก็ฟ้ายังมีปัญหาเรื่องของหัวเข่ากับหลังอีก ถ้าเกิดว่าเอ่อฟ้าทำท่าทางผิดๆถูกๆเนี่ยฟ้าก็กลัวจะมีอาการบาดเจ็บตามมาภายหลังค่ะ
หลังจากออกกำลังกายเสร็จใช่ไหม วันนี้ฟ้าก็จะมาต่อขนตา ซึ่งก็ไม่ได้ต่อขนตามานานแล้ว เดี๋ยววิดีโอนี้จะอัปเดตหน้าด้วยเลยนะคะ ที่วิดีโอก่อนหน้าฟ้าไป Starmed Clinic ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่ยังไม่ได้ทำ Thermage นะคะ เพราะว่าฟ้าตัดสินใจไม่ทำ Thermage เพราะว่ามันค่อนข้างจะเกินงบฟ้าไปนิดนึง ฟ้าก็เลยทำแค่ meso แล้วก็โบท็อก โบท็อกที่ทำจะเป็นช่วงช่วงหน้าผากค่ะแล้วก็จะมีช่วงคอ เพราะว่าฟ้าจะเป็นคนเกร็งคอมากๆ เกร็งจนตรงเนี้ยมันบิดเลย คุณหมอก็จะคลายให้ ส่วนตรงนี้ฟ้าไม่ได้ฉีดนะ เพราะฟ้าฟ้าไม่ได้มีกรามค่ะ ส่วน fat ก็คือ fat คือฉีดเหนียง ฉีดแก้มอะไรเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าหลังๆอ่ะต้องคุมอาหารด้วย ไม่งั้นอ่ะมันจะมันจะกลับมาเร็วมาก เหนียงคือเหนียงมันเป็นกรรมพันธุ์ คนที่มีเหนียงอาจจะเข้าใจฟ้าคือมันไม่ได้จากเราไปง่ายๆเว้ย แม่งอยู่ยงคงกระพันฉีดเท่าไหร่แม่งก็กลับ ดังนั้นน่ะการคุมอาหารอาจจะช่วยได้ ซึ่งตอนเนี้ยช่วงที่ฟ้าคุมอาหารน่ะ แต่ก่อนจะชอบกินขนมใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็เลยทำเป็นสลัดโลไว้ พอ อยากกินก็จะหยิบมากินแทนขนม หรือว่าถ้าอยากกินชานม ก็จะกินโปรตีนแทน โปรตีนรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันไอ้พวกโปรตีนอ่ะเพื่อนๆต้องเลือกตามที่ รสชาติอะมันถูกปากเราจริงๆนะ คืออย่างยี่ห้ออะโปรตีนให้ค่าสูงกว่า แต่มันฟ้ากลืนไม่ลงอะก็คือแบบก็ก็คงไม่ได้จริงๆ แต่ว่าถ้ากลืนลงอะคือมันดีเว้ย คือกลืนไปเลย แต่เราเราไม่ไหวจริงๆ ก็เลยแบบก็เอาอันที่มันน้อยกว่า แต่ว่ากินง่ายกว่าอะไรเงี้ยลื่นคออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือหน้านะคะ ก็จะเป็นทรงอย่างที่เห็น ขออภัยมีเสียงโฮดี้โฮดี้เห่ากระรอกนะคะ พอดีฟ้าให้ชอบให้ขนมกระรอกด้วย กระรอกเขาก็จะมาอยู่ที่สวนอย่างนี้แหละ เดี๋ยวถ่ายให้ดูดีกว่า
และนี่ก็คือกระแตนะคะ ที่ปกติอะฟ้าจะวางแอปเปิลไว้ให้ แล้วน้องเขาก็จะมากิน แรกๆมีตัวเดียว เดี๋ยวนี้บางทีก็พาแฟนมาด้วย พาเพื่อนมาด้วย แล้วก็ตอนนี้พอดีปกติจะโรยข้าวให้นกด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้โรย ก็เลยไม่มีนกให้ดูกันนะ แต่ว่าน้องเขาน่ารักเนาะ ดูสิ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากรู้ว่ากระแตไม่เหมือนกระรอกยังไงนะคะ ให้ดูตรงปากน้องค่ะ ปากน้องจะแหลมกว่า แล้วก็หางเนี่ยมันจะไม่เป็นพวงค่ะ อ่า โฮดี้ห่วงบ้านค่ะ ได้ยินเสียงขู่เบาๆไหม ใช่ หางเขาอะก็จะไม่เป็นพองๆ ปากจะแหลมค่ะ ส่วนมากที่เราเห็นกันในกรุงเทพเนี่ยคือกระแตแทบจะซะส่วนใหญ่อะที่ฟ้าสังเกตนะตามหมู่บ้านเพื่อนๆเงี้ยค่ะ แต่ทุกคนจะเข้าใจว่าเขาเป็นกระรอก แต่จริงๆเขาคือกระแตนะ เอ็นดู
ค่ะสำหรับวันนี้ฟ้าไปก่อนนะคะ ยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ เพื่อนๆ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โฮดี้บ๊ายบาย